บนโซเชียลแชร์แนะนำว่าในการใช้เตาอบไมโครเวฟหลังใช้เสร็จแล้วไม่ควรปิดฝาประตูทันที เพราะอาจทำให้เกิดสนิมและนำไปสู่การช็อตเสียหายได้ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ไม่ควรปิดฝาไมโครเวฟหลังใช้เสร็จทันที จริงไหมครับ
จริงครับผมเห็นด้วยนะครับอาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นวิธีปฏิบัติที่ดีทุกครั้งที่ใช้เตาไมโครเวฟเลยครับ
เขาบอกว่าหลังอุ่นอาหารแล้วควรเปิดฝาไมโครเวฟทิ้งไว้ก่อน ทำไมล่ะครับ
เวลาที่เราอุ่นอาหารในเตาไมโครเวฟเนี่ยจะใช้คลื่นไมโครเวฟทำให้อาหารร้อนอย่างรวดเร็วจากนั้นน้ำก็จะกลายเป็นไอน้ำก็ระเหยออกมาจากอาหารไอน้ำที่เกิดขึ้นก็จะออกช่องระบายด้านหลังแต่ว่าไม่หมดส่วนใหญ่ไอน้ำก็จะเกาะบนผนังด้านบนเตาอบไมโครเวฟไอน้ำพอไปเกาะก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเพราะฉะนั้นจะมีหยดน้ำเกาะอยู่บริเวณผนังด้านบนเยอะเวลาที่เราเปิดประตูเอาอาหารออกมาควรเปิดทิ้งไว้เพื่อให้หยดน้ำและไอน้ำที่หลงเหลืออยู่ในเตาได้ระบายออกไปสู่อากาศด้านนอกอย่างรวดเร็วเพื่อลดการเกิดสนิม
และต้องเปิดฝาไมโครเวฟไว้นานแค่ไหนครับ
ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงคือให้มั่นใจว่าหยดน้ำที่เกาะอยู่ในเตาไมโครเวฟแห้งแล้วหรือถ้าไม่อยากเปิดนานก็ใช้ผ้าแห้งเนี่ยเช็ดหยดน้ำที่อยู่บริเวณผนังให้แห้งตรงนี้ก็จะลดการเกิดสนิมในเตาอบไมโครเวฟได้มากเลยครับ
บางครั้งสิ่งที่เกาะผนังเตาไมโครเวฟอาจไม่ใช่แค่ไอน้ำเปล่าๆ
โอ้อาจารย์ก็อยากให้ทำความสะอาดเตาอยู่บ่อยๆเพราะว่าเวลาเราอุ่นอาหารจะมีการกระเด็นของเศษอาหารมาเกาะที่ผนังของเตาและเมื่อมีไอน้ำหรือน้ำมาเกาะบริเวณนั้นโอกาสจะเกิดสนิมสูงมากถ้าเราอยากจะใช้เตาไมโครเวฟได้นานๆก็ควรจะระมัดระวังไม่ให้เกิดสนิมข้างในก็คือทำความสะอาดบ่อยๆ
ไอน้ำและเศษอาหารที่ตกค้างเพิ่มความเสี่ยงการเป็นสนิม
สนิมนี้ก็เป็นโลหะก็คล้ายกับช้อนหรือภาชนะโลหะเขาห้ามนำเข้าเตาไมโครเวฟเพราะว่าจะเกิดประกายไฟเวลาที่คลื่นไมโครเวฟยิงไปที่โลหะมันก็จะเกิดการสะท้อนคลื่นกลับไปสู่แมกนีตรอนทำให้แมกนีตรอนเนี่ยเสียได้ง่ายและนอกจากนั้นมันอาจจะเกิดประกายไฟขึ้นมาได้
เตาอบไมโครเวฟที่อาจารย์นำมาให้ดูนี้คือตัวอย่างเตาที่ใช้มานานจนเกิดสนิม
เตานี้เป็นตัวอย่างที่เราใช้งานมานาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะยังใช้งานได้อยู่เลยแต่ก็มีสนิมเกาะอยู่ตรงขอบประตูนะแล้วก็ตรง ผนังข้างในแล้วก็ขอบตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับแล้วก็ผนังด้านบนของเตาอบ
อาจารย์ยังแนะนำแนวทางการใช้เตาไมโครเวฟ
เวลาเราจะอุ่นอาหารเนี่ยอาหารขอให้มีอุณหภูมิ เจ็ดสิบสี่ องศาขึ้นไปก็ปลอดภัยแล้วเชื้อมีชีวิตก็ตายหมดแล้วเนาะไม่ต้องไปถึงร้อยองศาหรือเก้าสิบกว่าองศานะครับซึ่งอุณหภูมิระดับนั้นนะร้อนเพียงพอแล้วในคู่มือจะเขียนไว้เลยครับอย่างเช่นอาจารย์ใช้น้ำสองร้อยห้าสิบกรัมเนาะอาจารย์ใช้แปดร้อยวัตต์หนึ่งนาทีมันขึ้นไปเก้าสิบองศาเนาะเราไม่ควรจะเปิดนานสักสามนาทีสี่นาทีโอกาสจะเกิดการเดือดระเบิดขึ้นมาเมื่อเราใส่ผงกาแฟลงไปมันก็อันตรายแล้วอย่างก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อมาแล้วเราเก็บในตู้เย็นพอเรามามาอุ่นในเตาไมโครเวฟก็ต้องเลือกกำลังวัตต์และเวลาให้เหมาะสมที่อาจารย์ก็ใช้แปดร้อยวัตต์เนี่ยประมาณสี่นาทีถึงห้านาทีก็จะร้อนได้ถึงเจ็ดสิบสี่องศาเพียงพอที่จะฆ่าจุลินทรีย์ที่อาจจะหลงเหลือปนเปื้อนมาในก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เป็นต้นครับ
แต่สรุปแล้วที่แชร์แนะนำว่าในการใช้เตาไมโครเวฟเมื่ออุ่นอาหารแล้วไม่ควรปิดฝาทันทีควรเปิดค้างไว้ก่อนนี่เป็นยังไงครับ
จริงครับควรจะแชร์ต่อเพราะว่ามันจะมีไอน้ำเกาะและหยดน้ำเกาะที่ผนังของเตาอบไมโครเวฟด้านบนแล้วก็โอกาสที่จะเกิดสนิมเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากครับ
ใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเข้าใจช่วยยืดอายุการใช้ให้ยาวนานนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ต้อง สตจ ตรวจสอบถูกต้องมั่นใจกดแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม